สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว นาฬิกา smart watch นะครับ ที่ขายดีมีอยู่ 3 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น DZ09 นะครับ แล้วก็ GT08 แล้วก็ตัว W8 นะครับผม ทีนี้เรามาดูกันว่า 3 ตัวนี้เนี่ยความสามารถมันต่างกันยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ DZ09 เปิดออกมานะครับ ก็เราก็จะเห็นได้ว่า สามารถเลือกนาฬิกาที่เราจะดูเนี่ยได้ 3 แบบ แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีหน้าละ4หน้าละ4นะครับ ไปเรื่อยๆ ส่วน GT08 แล้วก็ตัว W8 นะครับ ก็คือว่า นาฬิกา ก็มี 3 ให้เลือก 3 แบบเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูเมนูข้างในนะครับ เมนูข้างในก็ จะพูดได้ว่าเมนูเดียวกันเลยก็ได้นะครับ ทั้ง2รุ่นนี้ ก็จะมีหน้าทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 หน้าละ 8 นะครับ ส่วน ก็คือว่าถือว่าเป็นเมนูเดียวกันเลยแหละ แต่ว่าที่ต่างกันก็พวกสายแล้วก็ body นะครับ แล้วก็ ตัวของกล้องนะครับ 2 รุ่นนี้จะต่างกัน ซึ่งนาฬิกาทั้ง 3 รุ่นเนี่ย สามารถใส่ซิมได้ นะครับ ทั้ง 3 รุ่นเลยใส่ซิมโทรเข้าโทรออกได้มีกล้อง นะครับ แล้วก็มี พวก โทรผ่าน Facebook ผ่าน LINE นะครับ พวกจับก้าวการเดินนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เพื่อที่จะได้รับสายได้หรือว่าโทรเข้าโทรออกฟังเพลงอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งอันนี้ก็คือมีรีวิวอยู่แล้วนะครับผมอยู่ใน part ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับความแตกต่างนะครับของนาฬิกาทั้ง 3 รุ่นนะครับ ก็คือจุดเด่นของแต่ละรุ่นเนี่ย จุดเด่นตัวนี้เลยบอกได้เลยว่าจุดเด่นของมันก็คือ 1 คือเป็นตัวเริ่มต้น แล้วก็ราคาไม่สูง แต่ว่าความสามารถเนี่ย ถือว่าทำได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ เด่นสุดๆเลยก็คือ ตัวนี้ เป็นฟังก์ชันใหม่ ซึ่งสามารถที่จะมีหน้าจอนาฬิกาที่สวยกว่ารุ่นอื่นๆที่ผ่านมานะครับ หน้าจอนาฬิกาสวย โอเคนะครับ ส่วน GT08 นะครับ GT08 จุดเด่นก็คือว่า เพิ่มฟังก์ชัน สวยงามกว่าตัว DZ09 นะครับ ฟังก์ชันสวยขึ้น สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือว่า หน้าจอนะครับ ถ้าดูได้ว่าความละเอียดของหน้าจอเนี่ย ก็จะมีมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ความเสถียรเวลาทัชสกรีนเนี่ย ตัวนี้ทำได้ดีกว่า body แข็งแรงกว่าด้วย body ถ้าเทียบกันนะครับ ทั้ง2รุ่น body สวยกว่า แล้วเวลาจับมั่นคงกว่าครับ ส่วนรุ่น W8 ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ ขายดี รองลงมาจาก DZ09 นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบกับตัว GT08 นะครับ เราจะเห็นได้เลยว่า สีสดกว่าชัดเจน สีของ W8 นะครับ สีสดกว่านะครับ แล้วก็ ประมวลผล เวลาทัชสกรีนเลื่อนเนี่ย W8 เร็วมาก GT08 ยังฝืดๆหน่อยๆ แต่ตัวเนี้ย ลื่นเลย แล้วก็ที่สำคัญคือมีหลายสีนะครับ ส่วน ฟังก์ชันนะครับ ก็ จะพูดได้ว่าทั้ง3ตัวเนี่ย ฟังก์ชันน่าจะฟังก์ชันเดียวกันเพียงแค่อาจจะดูอยู่ใน รูปแบบที่แตกต่างกัน นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบใช้งานแบบไหนนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวที่อยู่จะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ